ONE Championship รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องแลกเดือดบ็อกดัน ชูมารอฟ รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องมวยซ้ายหนักแรงวัย 28 ปีจากอุบลราชธานีพร้อมออกล่าชัยชนะไฟท์ที่ 2 ติดต่อกันบนเวทีระดับโลกโดยคราวนี้ขอสลับมาโชว์ฝีมือในกติกาคิกบ็อกซิ่งพบกับบ็อกดันชูมารอฟนักสู้ฝีมืออันตรายวัย 27 ปีจากบัลแกเรียที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงถล่มคู่ชกแบบไม่ครบยกมา 2 ไฟต์รวดโดยจะประชันฝีมือกันภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวท 155-170 ปอในศึก ONE Fight Night 22 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามเวทีลุมพินี รามอินทรา วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมนี้เริ่มเวลา 7 นาฬิกา รุ่งราวี vs ดิมิทรี รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องเปิดตัวในศึกวันลุมพินีอย่างร้อนแรงด้วยการคว้าชัยชนะเหนือคู่ชกต่างชาติ 2 ไฟต์ติดได้โอกาสเซ็นสัญญาเข้ามาเป็นนักกีฬาสังกัดวันอย่างรวดเร็ว โดยที่ผลงานไฟต์แรกบนเวทีระดับโลกวันรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องสามารถเก็บชัยชนะเหนือนาวเซตทรูจิลโลไปได้อย่างสวยงามในศึก ONE Fight Night 13 เมื่อ 5 สิงหาคม 66 ก่อนที่เดือนต่อมาเจ้าตัวจะพลาดท่าถูกดิมิทรีเมนชิคอฟถล่มหมัดน็อกต้องหยุดสถิติไร้พ่ายไว้ที่ 3 ไฟต์ติดต่อกันอย่างน่าเสียดาย รุ่งราวี vs ชากี้ รุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องคว้าโอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในศึก ONE Fight Night 18 เมื่อ 13 มกราคม 67 และก็ไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยต้องผิดหวังงัดอาวุธหนักที่หลากหลายไล่อัดชากี้แอลเต็กรีติไปแบบหมดสภาพในยกที่ 2 กู้ศรัทธามหาชนกลับคืนมาได้สำเร็จพร้อมพิชิตเงินโบนัส 50,000 ดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องที่ในอดีตเคยผ่านประสบการณ์คิกบ็อกซิ่งมาแล้วมากกว่า 15 ไฟต์ในการแข่งขันที่ประเทศจีนตัดสินใจหวนกลับมาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 5 ปีเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถไปได้สุดทางทั้งในการแข่งขันมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งบนเวทีการแข่งขันระดับโลก ONE บ็อกดัน vs คอนสแตนติน ทางด้านบอใบไม้ไม้ไต่คู่ออ่างกอไก่ดันชูมารอฟสร้างชื่อขึ้นมาในฐานะนักคิกบ็อกซิ่งชั้นนำของทวีปยุโรปจากผลงานอันยอดเยี่ยมด้วยการเก็บชัยชนะไปได้ถึง 15 ครั้งจาก 18 ไฟท์ที่ลงแข่งขันจะนอทำให้เขาได้รับโอกาสครั้งสำคัญให้เข้ามาพิสูจน์ตัวเองในศึกวันลุมพินี 6 เมื่อ 24 กุมภาพันธ์ 66 และสามารถเอาชนะน็อกมาเวนฮัวลิไปได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่ยกแรก บอใบไม้ไม้ไต่คู่ออ่างกอไก่ดันยกระดับความร้อนแรงขึ้นไปอีกขั้น จากผลงานไฟต์ล่าสุดในศึก ONE Fight Night 12 เมื่อ 15 กรกฎาคม 66 ที่ปิดเกมเอาชนะ TKO คอนสแตนตินรูซูไปได้อย่างเหนือชั้นด้วยลูกเตะก้านคอในยกสุดท้ายโดยการโคจรมาพบกับรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องในครั้งงอนี้ถือเป็นโอกาสอันดีที่บ็อกดันจะแสดงศักยภาพขั้นสูงออกมาให้ทุกคนเห็นอีกครั้งด้วยการบุกมาเอาชนะนักชกขวัญใจเจ้าถิ่นลงให้ได้เพื่อทำฟอร์มสู่การท้าชิงบัลลังก์ของรุ่นต่อไป แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampTH